ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในเกม Raycity Realx สำหรับสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับผม ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ อันนี้ผมเล่นมาประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ เวล 45 รถตันเวล 200 นะครับ ในตลาดก็ประมาณนี้ครับ ตลาดต้องซื้อหน้าเว็บนะครับ หน้าเว็บไซต์เขามีนะครับ เราก็มาดูของก่อนได้ก่อนที่จะซื้อนะครับ อะไรพวกเนี้ยมันมีหน้าเว็บหมดเลยนะครับ พอเดินนี้เสร็จเป็นตลาดเสร็จใช่ไหมครับ น้ำมันไม่ต้องเติมเลยครับ น้ำมันไม่ต้องเติม จริง น้ำมันไม่ต้องเติมเลยอะ ไอ้ซ่อมรถก็ไม่ต้องซ่อมนะครับ มันก็ เนี่ย 99 ให้อยู่เลยฮะ ไอ้ที่อัพรถอัพอะไรอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ลงรถก็อยู่ตรงนี้ครับ สำหรับ เวลที่มาใหม่นะครับ พอเวลาเราฟาร์มถึงเวล 10 นะฮะ ให้เรามาที่ ต้องมีตังค์ 200,000 ด้วยนะ มาที่สปอร์ตนะครับ ก็นี่ฮะ อันนี้เลยฮะ รถคันนี้เวล 100 เลยฮะ อ่ะ เราจะพาไปดู ในเมืองต่อครับ ส่วนมากคนที่มาอยู่กันนะครับ มาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ก็อย่างถ้าเราฟาร์มคนเดียวนะไม่มีคนพาฟาร์มเงี้ย ไม่มีเวล 45 พาเงี้ย ปูเป้แหละครับ ปูเป้นะถ้ามันไกลแล้วแค่กดยกเลิกนะครับ รอใหม่ แค่นั้นนะ เห็นไหม มันก็จะใกล้ ฟาร์มนี่เวล 1เวล 10 ขึ้นไป เวล 1 ขึ้นไปนี่ เพิ่มทีด้วยแบบ เลื่อนเวลเลยนะครับ ฟาร์มปูเป้นะฮะ สัตว์ไอ้กลางอากาศมาให้แต่เวล 1 เวลอะไรหมดเลยนะครับ คือแบบสบายไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ไม่ต้องไปแบบ ไม่ต้องมาทำอะไรแล้วอะคือตันหมดแล้วอะให้ทำยังไงอะทุกอย่างเขามีให้หมดเลยนะครับ เขามีให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ ยกเวล ยก <laughs> พูดรวนละ ยกเว้นว่า 45 นะครับทุกคน ก็อันนี้ก็คือ มีแบบให้เสียตังค์นะครับ อันนี้ก็คือให้ตันหมดเลยนะครับ คือให้มา 50,000 นะครับ ก็ ด้วยการหาตังค์ไม่ต้องไปซื้อ M ครับ เซิร์ฟนี้ไม่ต้องไปซื้อ M นะครับ แนะนำไม่ต้องไปซื้อ M นะครับ จะพาไปตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เลยฮะ นี่เวล 35 คนนี้ฮะ เห็นปะ วิ่งก็พอได้อยู่นะ แต่ว่าก็จะคุ้มหน่อย มันจะส่งให้เรานะครับว่าให้เราอยู่ตรงไหน เซิร์ฟนี้ก็มีอาการตกๆนะครับ ของก็ เข้ามั่งไม่เข้ามั่งก็กดสลับของเอานะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ กดสลับของก็อย่างนี้ฮะ ปึ๊บปึ๊บฮะ ของจะเด้งมาใช่ไหมฮะ ต้องพาชนตรงนี้ตลอดเลย ไม่ต้องห่วง buff ไม่ต้องห่วงอะไรเลยฮะเซิร์ฟนี้ เอาสนุกอย่างเดียวฮะเซิร์ฟนี้ <laughs> เซิร์ฟนี้ไอ้ห่าเอ้ย เวลาพูดรัวก็จะพูดไม่ชัดนะต้องขออภัยด้วยอย่างแรงเลยฮะ ว่าไงรถบัส สวัสดี ตอนนี้ก็มีอาการตุกๆนะฮะกระตุก เพราะว่ามีแจกรถแจกอะไรเต็มเลยนะถ้าผมน่าจะไม่ทันแล้ว ก็ ปึ๊บนะก็จะได้เนี่ยเครื่อง 30,000 20,000 เนี่ย คุ้มละรวยละรอบละ 50,000 เงี้ย แล้วเดี๋ยวได้ล้านแล้วฮะ ก็มีตีแบทแมนตีพยาบาลตีรถบัสนะครับก็แนะนำว่าไม่มีคนพาให้ตีปูเป้ จะไปตีทำไมล่ะปูเป้อะนี่วิ่งปูเป้ <laughs> ก็เซิร์ฟนี้ก็น่าเล่นนะครับแจกหมดทุกอย่างเลยฮะ สบายสุดๆเลยฮะโคตรสบายเลยฮะ อันนี้ก็ drop นะกาแบนวิงเนี่ย กาคนนะครับ ก็ฝากเซิร์ฟนี้ให้มาเล่นกันเยอะๆนะครับ เขาจะได้มีกำลังใจอัปเดตอะไรๆอย่างให้แบบ เซิร์ฟแบบดีขึ้นนะครับก็ขอบคุณครับ